สวัสดีครับทุกท่านที่หลงเข้ามาดูหรืออาจจะไม่มีคนหลงเข้ามาดูเลยก็ได้ เอาล่ะวันนี้แบทแมวจะพามาฟาร์มในเกม Cyberpunk 2077 แม่ถึงแม้ว่าตอนนี้เกมจะเป็น Single Player อยู่ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่อยากฟาร์มรวมถึงผมด้วยทั้งฟาร์มเงิน ฟาร์มเลเวล ฟาร์มชื่อเสียง ผมก็ได้หาวิธีมาให้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าวิธีเหล่านี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับผมดูมาจากฝรั่งอีกทีนึงแล้วก็เอามาสรุปให้เพื่อนๆฟังผมก็จะแปะลิงก์ที่ผมไปศึกษามานะครับให้เพื่อนๆที่อยากดูเพิ่มเติมได้เข้าไปดูนะครับเอาละครับพูดกันมาเยอะแล้วไม่รอช้าเราไปรับชมกันเลย ฟาร์มเลเวลและชื่อเสียงอันนี้เป็นแบบ 2 in 1 นะครับคือฟาร์ม 1 ได้ถึง 2 เพราะว่า 2 แบบนี้มันเชื่อมโยงกัน เงื่อนไขการฟาร์ม 1. คุณจะต้องมีเงินไปซื้ออุปกรณ์ราคากลมๆก็ 26,000 บาทเรียกเป็นบาทแล้วกันเรียกง่ายดี 2. ซื้อแขนกลระบบยิงวัตถุทำไมชื่อมันแปลกๆวะตรงนี้ดูตาม map ได้เลยนะครับราคา 25,450 บาทแล้วก็เปลี่ยนให้ใส่แขนกล 3. ซื้อกระสุนแขนกลกระสุนยาสลบอยู่ตรงนี้นะครับราคา540 บาทแล้วก็เปลี่ยนใส่กระสุนยาสลบแบบนี้อันนี้คือซื้อครั้งเดียวจบเพราะว่ามันจะยิงได้ไม่จำกัดนะครับ 4. พกดาบคาตานะมาด้วยพอเอาไว้ใช้ฆ่าตอนที่ NPC สลบถ้าจะใช้ปืนก็เปลืองกระสุนใช้อาวุธตีใกล้แบบอื่นมันก็ไม่สะดวกเท่าคาตานะนะครับ 5. ก่อนอื่นเราจะต้องปรับระดับยากสุดเพราะจะทำให้เราได้ EXP เยอะขึ้นลองดูภาพเปรียบเทียบนะครับ จุดฟาร์มที่ 1ในกรณียังไม่ถึง quest หลักฉันเดินไปตามทางหรือถ้าถึง quest นี้แล้วเราต้องเลือกที่จะกำจัดกลุ่ม Animal จะส่งผลทำให้คนในกลุ่ม Voodoo Boy ครองพื้นที่ซึ่งนั่นก็จะกลายเป็นจุดฟาร์มที่สำคัญของเรา จุดฟาร์มเริ่มจากตรงนี้ให้ยึดจุด Fast Travel เป็นหลักโดยเราจะฟาร์ม Voodoo Boy ทั้งหมด 8-9 กลุ่มที่บอกแบบนี้เพราะมันมีอยู่1กลุ่มที่ตายแล้วมันไม่เกิดใหม่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเราไปรับชมวิดีโอให้เห็นภาพกันเลยดีกว่า อันดับแรกเราก็ใช้แขนกลยิงแบบนี้นะครับให้ NPC สลบทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นคาตานะฟันไปทีหนึ่งถ้าใครไม่ชัวร์ก็ฟัน2ทีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ย้ายจุดไปจุดที่2ซึ่งก็จะขึ้นทางบันไดตรงนี้ แล้วก็จะเจออีก3คนก็ทำวิธีเดิมนะครับ ยิงให้สลบให้หมดนะครับ ระวังโดนกระสุนด้วยนะครับเพราะว่าเล่นระดับยากสุด เราอาจจะร่วงได้ถ้าไม่ระวังให้ดีนะครับแล้วก็มาตรงนี้จุดที่3ทำเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวคุณก็จะชินไปเองนะครับ ถ้าใครกลัวยิงไม่โดนเราก็ไปจ่อใกล้ๆได้นะครับระวังประชาชนโดนลูกหลงด้วยนะครับเพราะมันจะเสียเวลาในการหนีตำรวจ แล้วก็ย้อนกลับทางเก่า เฮ้ยใครมาลำมวยจีนวะ ก็มายิงตรงนี้นะครับ3ตัว แล้วก็จ้วง จ้วง ถ้าไม่ชัวร์ก็จ้วงอีกทีนะครับ คนเฝ้าร้านปืนเราก็ไม่เว้นนะครับเพราะมันได้ตังค์ <laughs> ได้อะไรไม่รู้แต่ก็ได้อะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้แหละมันจะโดนลูกหลงง่ายมากประชาชนอะ เราต้องดูดีนะครับไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้อันนี้ผมพยายามทำเวลาให้ดูเฉยๆ ของเราจะไม่เก็บนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราหนัก เราค่อยมาเก็บตอนเราเลิกฟาร์มอย่างนี้ได้นะครับเพราะของมันไม่หายหรอก ตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนนี่นะครับ บางทีมันก็ยิงไม่โดนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สงสัยไม่แม่น จากที่เห็นนะครับค่าชื่อเสียงขึ้นเยอะมากนะครับแต่เลเวลเรายังไม่ขึ้นเลยเพราะว่า มันได้ค่าชื่อเสียงมากกว่าปกติ อยู่แล้วนะครับ ขึ้นบันไดทางนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ผมบอกว่ามันไม่เกิดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ระวังคนดีๆนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลา หนีตำรวจ เนี่ยตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันไม่เกิดอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับของผมมันอาจจะบั๊กก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเกิดก็มาฟาร์มตรงนี้เพิ่ม แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ จุดที่9โอเค2คน แล้วเราก็จะชะโงกหน้าไปดูแฮะจุดที่1ก็เกิดใหม่แล้วนะครับเราก็ทำวนไปตามที่เราพอใจได้เลยนะครับใช้เวลา2นาที30วินาที อยากฟาร์มเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับเรียกได้ว่าได้ทั้งเลเวลได้ทั้งค่าชื่อเสียงแต่ค่าชื่อเสียงจะขึ้นไวกว่าเลเวลมากๆบางทีเลเวลขึ้น1เลเวลแต่ค่าชื่อเสียงไป5เลเวลแล้วอะ เอาละมาสรุปกันดีกว่าบทสรุปการฟาร์มเลเวลจากที่ผมทดลอง1รอบใช้เวลาประมาณ2นาที30วินาทีจากเลเวล22ได้ EXP ประมาณ 25% ถ้าอัพ1เลเวลจากเลเวล22ไป23ใช้เวลาประมาณ11นาทีทำซ้ำทั้งหมดประมาณ4รอบ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าถ้ายิ่งเลเวลเยอะ EXP จะขึ้นยากกว่าเดิมหรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองดูกันเองนะครับ บทสรุปฟาร์มค่าชื่อเสียงจากที่ผมทดลอง1รอบใช้เวลาประมาณ40วินาทีได้1เลเวลมันไม่ถึงรอบด้วยซ้ำนะครับ จุดฟาร์มที่2ในกรณีที่เราดันไปช่วยเหลือพวก Animal ทำให้กลุ่มของ Voodoo Boy หายไปเกือบทั้งหมดนะครับอันนี้ผมก็ด้นสดเอาเองดูตาม map ได้เลยนะครับ โดยมันจะมีทั้งหมดเพียง5กลุ่มระยะทางที่ไกลและจำนวนคนที่น้อยด้วยคุ้มไม่คุ้มก็ลองชั่งใจดูนะครับอันนี้ผมเอามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการฟาร์มใช้วิธีเดียวกันแค่เปลี่ยนจุดฟาร์ม โอเคเรามาเริ่มจากจุดฟาร์มตรงนี้นะครับยิงไป โอ้โห ยิงกูแรงจริง ระวังนะครับเพราะว่าผมฟาร์มผมตายหลายรอบมากตรงเนี้ย โอเคแล้วก็ฟัน ง่ายๆครับเหมือนกันแค่เปลี่ยนจุด ตรงนี้พี่เบิ้ม จัดไปด้วยครับ พี่เบิ้มบอกกูยืนเฝ้าร้านดีๆมึงมายิงกูทำไม อันนี้ก็เป็นกลุ่มเฝ้าร้านกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่3แล้วสิ ฟันให้หมด โอเค วิ่งขึ้นมาตรงนี้เป็นบันได อันนี้ผมรวดเร็วหน่อยนะครับผมจะกระโดด2ทีถ้าใครไม่มีก็ขึ้นบันไดตามปกติ จะเจอกลุ่มบูดูบอยหรือเปล่าวะหรือแอนิมอลก็ไม่รู้นะครับ <laughs> 3คนโอเค ทำแบบนี้ให้หมดไม่ชัวร์ก็ฟันซ้ำนะครับ โอเค มาตรงนี้ กระโดด ตรงนี้ผมเคยตกตายนะครับแบบงงๆอ่ะก็ save ไปก่อนด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้เจออีก3คน ยิงให้หมด อันนี้ใช้มีดนะครับแต่บางทีมันก็ใช้ปืนก็ระวังไปด้วยนะครับ กลุ่มที่5เรียบร้อยครับ ก็ กลับไปกลุ่มที่1ใหม่ก็ไกลมากเลยนะครับ ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เราเสียเวลานะครับก็เป็นในกรณีที่จำเป็นแล้วกัน ในกรณีที่เราเลือกช่วยพวก Animal นะครับมันจะทำให้ Voodoo Boy หายไปอันนี้ผมด้นสดเอาเองนะครับบางคนอาจจะมีที่ฟาร์มที่ดีกว่านี้ ซีรีส์รวมก็ ใช้เวลา1นาที40วินาทีนะครับ บทสรุปการฟาร์มเลเวล จากที่ผมทดลอง1รอบใช้เวลาประมาณ1นาที40วินาทีจากเลเวล29ได้ EXP ประมาณ 20% ถ้าอัพ1เลเวลจาก29ไป30ใช้เวลาประมาณ12นาทีทำซ้ำทั้งหมด8รอบดูแล้วน้อยกว่าแบบที่ช่วย Voodoo Boy จริงๆถ้าใครเลือกพลาดก็อาจจะเจอปัญหานี้นะครับ ฟาร์มเงินวิธีที่1เงื่อนไขการฟาร์ม 1. จะต้องมีอาวุธที่ใช้แล้ว NPC ไม่ถึงตาย 2. ต้องมี quest ชั้นเดินไปตามทางอีกแล้วเหรอเป็นไรกับ quest นี้วะ โดยการฟาร์มเงินนี้เราก็ได้จากการที่เราปราบบอสมาทิลดาคอโรสคอนี่มันย่อมาจากอะไรวะโดยจะต้องใช้อาวุธที่ไม่ถึงตายจะเอาไม้เบสบอลกระบองไฟฟ้าประมาณนี้ก็ได้นะครับที่จริงก็มีดิวโดด้วย <laughs> เพราะว่าของพวกนี้จะหาได้ง่ายในช่วงแรกๆนะครับเมื่อเราปราบได้แล้วเราจะได้ค่าหัวของหล่อน 30,000 บาทและเราก็ทำการ save เกม แล้วก็โหลด save เกมที่เรา save ไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็มาตบเธอเหมือนเดิม เห็นไหมครับว่าเราได้เงินอีก 30,000 บาท แล้วเราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆตามที่เราพอใจเลยนะครับวิธีนี้เหมือนเรามาทำได้แค่รอบเดียวนะครับก็ทำเท่าที่เราพึงพอใจได้เลย บทสรุปการฟาร์มเงินวิธีที่1จากที่ผมทดลอง1รอบใช้เวลา45วินาทีตีกลมๆก็1นาทีได้เงินมา 30,000 บาทถ้าทำ1ชั่วโมงจะได้เงินประมาณ 1,800,000 บาท ฟาร์มเงินวิธีที่ 2 ถ้าใครไม่ทัน quest เมื่อกี้นะครับ เรายังมี quest นี้ให้คุณอีก quest เงื่อนไขการฟาร์ม 1. มี quest ความพิกลบนอวกาศ หรือมี item ที่ได้จาก quest ชื่อภาพไม่มีชื่อ 18 บานเซซี 2021 2. มีแต้มสติปัญญาถึง 10 แต้ม 3. มีเงิน 2,000 บาท หรือมีแต้มร่างกาย 10 แต้ม quest นี้ถ้าคุณเลเวลน้อยคุณอาจจะลำบากซะหน่อยเพราะคุณต้องสู้ NPC เลเวลสูงถึง 7 ตัว โดย quest จะเริ่มจากตรงนี้ ดูตาม map ได้เลยนะครับ ให้เรามาต่อรองกับคนไร้บ้าน เพื่อเอาอุปกรณ์ในกล่องมาให้ได้ โดยถ้าคุณมีเงินหรือแต้มร่างกายตามที่ผมบอกไว้ในเงื่อนไขแล้ว ก็จะสามารถแย่งของนั้นมาได้แบบสบายๆ จากนั้นเราก็ต้องทำการแฮ็กโดยมีทักษะสติปัญญาสูงถึง 10 แต้ม เมื่อแฮ็กสำเร็จเราก็ไปบู๊ และเราก็จะได้ภาพไม่มีชื่อ 18 บานเซซี 2021 มา 1 ชิ้น จากนั้นเราก็เอาของที่ได้ไปขายที่ตู้ไหนก็ได้ โดยให้เรากดขาย และเราก็จะได้เงินมา 4,000 บาท ให้คุณทำการกดออกและกดเข้าไปซื้อใหม่ คุณก็จะซื้อมาในราคาเพียง 5 บาท <laughs> อะไรมันจะน้อยขนาดนั้นวะ แล้วเราก็กดขายไปในราคา 4,000 บาท แล้วก็กดออกเข้าใหม่ ซื้อมาในราคาเพียง 5 บาท ถ้าเงินมันหมดตู้ เราก็สามารถข้ามเวลา 24 ชั่วโมงให้เงินมันกลับมาได้ จากที่ผมทดลอง 1 รอบใช้เวลาประมาณ 20 วินาที ได้เงิน 4,000 บาท ถ้าทำ1ชั่วโมง จะได้เงินประมาณ 720,000 บาท ก็ลองชั่งใจกันดูนะครับว่าคุณเหมาะกับการวิธีการหาเงินแบบไหน ถ้าใครอยากเล่นสนุกไปเรื่อยๆ วิธีพวกนี้ก็ไม่จำเป็นหรอกครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ การฟาร์มไม่ได้มีเพียงวิธีที่ผมนำเสนอเท่านั้นนะครับ มันอาจจะมีวิธีอื่นที่ไวกว่านี้ ได้เงินมากกว่านี้ก็ได้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆสามารถแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับวิธีที่ผมนำเสนอเพื่อนๆ ก็ลองชั่งใจดูนะครับว่ามันคุ้มค่ากับการเสียเวลาฟาร์มหรือเปล่า สำหรับวันนี้แบทแมวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ